นี่ครับผมโอ่งใบ ตัวนี้ราคา1,800ครับ1,800ครับผมจัดส่ง ทั่วโคราชครับผมส่วนผลงานก็ นี่แหละครับอย่างที่เห็นแล้วครับ เหลืองงาม
อ่า
ครับผมแซ่บพร้อม
โอเคโอเค
โอ่ง ไอ้ที่เห็นนี่คือเขาเรียกว่าไส้กลาง ครับผมอบไก่ได้8ตัว8ตัวครับผมส่วนหมูโอ้หลายครับหลายหลายเลย ครับผมจะใช้เวลาประมาณ40 45นาทีครับผมสุก ก็คือใส่ถ่านเต็มเตาเลยครับแล้วก็ปล่อยถิ่มไว้นะครับ40นาทีก็มาเปิดเลยครับเปิดเบิ้งเหลือง งามครับผม
ของเราเลย
แม่นครับ อันนี้ผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ 0991806839 ฟังอีกรอบนะครับผม 0991806839 ครับผม ชื่อเสครับผม ติดต่อมาเลยครับ เหลืองครับนี่ครับงามๆเลยครับนี่ นี่ โอ้ยเบิ้งนะครับเด้อเบิ้งเด้อบัดนี้เด้อ
น้ำมันเบือ
อืม
พอดีเลย
แจ๋ว แซ่บ